อ่านะครับ สวัสดีครับ ผมน้าโบนะครับ by bowl spin channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ ลูกกระสุนปืนลูกซองนะครับนะ สำหรับเบอร์สิบสองครับสำหรับ ไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ ในการ ป้องกันบ้านนะครับ ป้องกันทรัพย์สินต่างๆนะครับนะ ว่าปืนลูกซองเบอร์สิบสองเราเนี่ยที่เรามีอยู่หนึ่งกระบอกเนี่ย มันสมควรจะมีกระสุนแบบไหน ไว้ใช้งานบ้างนะครับนะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็นกระสุนลูกซองที่ว่า เบอร์สิบสองเนี่ยที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ในประเทศไทยไม่ใช่ยากมากมายนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ว่าเป็นกระสุนลูกซองที่ผลิตในไทยทั้งหมดเลย นะครับนะ เรามาดูกันนะครับนะ ตัวแรกเนี่ยตัวแรกอันนี้นะครับ ยี่ห้อ เอ็น อาร์ ซี นะครับนะ เป็นแบบลูกโดดนะครับ ลูกโดดนะครับ สิบสอง เกจนะครับ สลักนะครับคือลูกโดดนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้กระสุนลูกโดดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะอ่ะ ข้างในนี่นะครับนะ หยิบออกมา สองลูกนะครับนะเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน นะครับนะลูกโดดนะครับนะ วางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้นะครับเป็นกระสุน นะครับ เรียกว่าขนาด โอ โอ บักนะครับนะ โอ โอ บัก นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับนะ โอ โอ บัก นะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับสีแดงๆอันนี้โอบักแต่ละยี่ห้อนะครับสีไม่เหมือนกันนะอย่าเขียนว่าเป็นสีแดงแล้วก็คือจะเป็นโอบักหมดไม่ใช่นะครับนะ นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็น ลูกกระสุนเบอร์สองนะครับนะ นะครับอุ๊ยเมื่อกี้ผมลืมนะฮะดูโอบักนะครับสเปคมันนะครับอย่างนี้ นะครับเห็นไหมอ่าโฟกัสแล้วนะครับนะ คือมีเก้าเม็ดอยู่ในตัวนะครับนะเอามาดูในลูกสอง นะครับตัวนี้อ่ะเป็นอะไรครับเดี๋ยวแกะก่อน นะครับเป็นเขาเรียกว่า ลูกลูกปลายนะครับเบอร์เบอร์สองนะครับนะ มีอะไรบ้างนะครับนะมาดูในสเปคมันนะครับนะนี่ นะครับ คือจะมีลูกกระสุนนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะอยู่ร้อยเม็ดอยู่ในนี้นะครับ ในหนึ่งออนของตัวมันนะครับในลูกกระสุนเนี่ยจะมีร้อยเม็ด นะครับอ่ะ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างนี่ นี่ตัวนี้ ใส่ไว้ด้วยกันนะครับนะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ นะครับเอามาดูกันลูกโดดก่อนนะครับ ลูกโดดเนี่ย นะครับในกระสุนลูกโดดเนี่ยเบอร์สิบสองเนี่ย นะครับมีไว้ทำอะไร นะครับลูกโดดใช้ยังไงลูกโดดนะครับนะ นี่ครับจะเป็นลูก นะครับไม่โฟกัสนะครับนะตัวนี้นะครับคือจะเป็นลูกตะกั่วเม็ดเดียวใหญ่ๆเลยนะครับ ไว้สำหรับยิงอะไรนะครับยิงสัตว์ยิงสัตว์ใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น แบบใครเป็นแนวในพรานหรือจะเก็บไว้สำหรับยิงสัตว์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือไว้ใช้ยิงหม้อน้ำรถยนต์นะครับ ยิงหม้อน้ำรถยนต์ยิงทำลายอะไรที่มันเป็น วัสดุที่แข็งแรงมากๆนะครับเนี่ยจะใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกโดดนะครับของ เอ็น อาร์ ซี นะครับนะ ไม่แพงนะครับนะ ผม พวกนี้ ราคากล่องประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทถึงหกร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อในกรุงเทพนะ ย้ำนะว่าซื้อในกรุงเทพนะครับประมาณห้าร้อย หกร้อย ประมาณนี้ไม่แพง ซื้อจากร้านปืนย่านวังบูรพาทั่วไป อันนี้ครับเป็นลูกโดด เห็นไหมดูชัดๆเลยนะครับนะ คือลูกกระสุนปืนลูกโดดขนาด สิบสอง นะครับนะ นะครับ อ่ะต่อมาครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Bullet Master นะครับนะ โอ โอ Buck นะครับ ในตัวนี้จะมีลูก กระสุนลูกปลายนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆ ตัวนี้ดีกว่า อันนี้ครับจะเห็น นะครับ แบบเดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็นยี่ห้อ เอ็น อาร์ ซี นะครับ แต่ปลอกเขาจะใส ทำให้เราเห็นได้ชัดนะครับนะ เนี่ยจะมีลูกเล็กๆนะครับ เป็นลูกปลายนะครับ มีอยู่ เก้า เม็ด ตัวนี้เหมาะอะไร เหมาะสำหรับป้องกันบ้านเลยนะครับ เหมาะสำหรับป้องกันบ้านนะครับ ยิงคนยิงสัตว์นะครับ หรือจะเป็นพวกกวางอะไรเงี้ย แต่ลูกโดดเนี่ยเหมาะสำหรับพวกหมูป่าอะไรเงี้ย ทั่วไปนะครับ แต่บ้านผมก็ไม่มีสัตว์อะไรยิงอยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้เผื่อไว้ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ซื้อไว้ยิงเล่นนะครับ ยิงกับกระดาษ ยิงสนามยิงปืนนะ บ้านผมใกล้เคียงไม่มีป่า นะครับนะ ตรงนี้นะครับนะ เนี่ยเอาไว้ยิงคนป้องกันบ้านนะครับ ยิงออกไปทีมีลูกออกไปเก้านัด นะครับ น่ากลัวดีเหมือนกันนะครับนะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สมควรมีไว้นะครับ นะครับ ในสามขนาดคือตัวนี้ครับ นี่ นะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกลูกปลายเบอร์สองนะครับ จะมีลูกปลายเล็กๆนะครับ อยู่ใน อยู่ในตัวนี้ในหัวมันเนี่ย อยู่ร้อยเม็ดนะครับ ยิงออกไปจะกระจายไปร้อยเม็ดเลยนะครับนะ อ่ะ นะครับ มันเหมาะที่จะทำอะไรนะครับ ยิงงู ยิง ขู่อะไรก็ได้ครับ ที่มันไม่ได้ทำลายวัสดุทางทางหลังมาก หรือว่าใครอยากจะยิงขึ้นฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ให้ตกมาโดนใครอันตรายก็ เอาพวกนี้ยิงก็ได้นะครับ จะออกเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก หล่นลงมาหรือไปโดนอะไรก็อาจจะไม่มีอะไรนะครับ ยิงขึ้นฟ้า แต่ถ้าเกิดยิงไปทางแนวราบที่เป็นวัตถุ ทั่วไปนะครับ ก็อันตรายอยู่นะครับ ถือว่าอันตรายนะครับนะ ยังไงแล้วเวลาการยิงกันอะไรเนี่ยต้องดูวิถีกระสุนด้วยนะครับนะ ให้ปลอดภัย นะครับนะ นะครับ เนี่ยคือกระสุนนะครับสามขนาดที่ นะครับ ใครที่เล่นปืนลูกซองนะครับนะ เริ่มเล่นใหม่ๆเลยนะ สมควรจะมีไว้นะครับ ลูกโดดนะครับ โอโอบักนะครับนะ แล้วก็ ลูกปลายเบอร์สองนะครับ จะครอบคลุมทุกภารกิจเลยนะครับ ว่าที่คุณจะไปทำอะไร นะครับ ไม่สนับสนุนให้ล่าสัตว์นะ แต่ว่ามีไว้นะครับนะ มีไว้ เรามีปืนลูกซองแล้วนะครับ ปืนลูกซองเป็นปืนที่ดีนะครับนะ กระสุนหาง่ายราคาถูกไม่แพงนะครับนะเหมาะสำหรับเฝ้าบ้านนะครับป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ปืนตัวปืนเองก็ราคาไม่แพงนะครับ ทั่วๆไปก็เริ่มต้นที่ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับนะ เริ่มต้นขึ้นไปลูกซองห้านัดแต่ต่างจังหวัดชอบใช้แบบลูกซองเดี่ยวนะครับบรรจุทีละนัดก็แล้วแต่ลองดูนะครับกระสุนตัวนี้นะครับสามตัวนี้เหมาะนะครับสำหรับการใช้งานใน ลูกซองเบอร์สิบสองที่ท่านมีนะประจำบ้านทุกคนนะครับนะ อ่ะโอเคผมรีวิวแค่นี้เป็นคลิปแรกนะครับยังไงถ้าไม่ดียังไงขออนุญาตนะครับขออภัยด้วยนะครับนะกดติดตามนะครับ กดอะไรได้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะมีคลิป เกี่ยวกับปืนลูกซองต่างๆนะครับต่อมาให้ดูอีกนะครับนะอันนี้ขอทดสอบลงเป็นคลิปแรกก่อนนะครับขอบคุณครับ